โรงเรียนบ้านบาก ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินประสิทธิภาพ และประสิทธิผลการปฏิบัติงานโรงเรียนภายใน ศูนย์เครือข่ายการศึกษาที่ 14 ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านบากตั้งอยู่ที่ หมู่ 4 บ้านบาก ตำบลบงเหนืออำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร ก่อตั้งเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พ.ศ. 2496 ครั้งแรกอาศัยวัดสะแจ้งเป็นสถานศึกษาชั่วคราว ต่อมาเมื่อพ.ศ. 2506 ได้ย้ายมาตั้งในสถานที่โรงเรียนตั้งอยู่ จนถึงปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น 70 คน ชาย 39 คน หญิง 31 คน มีอาคารเรียน2หลัง อาคารประกอบ2หลัง ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์1ห้องและห้องสมุด1ห้อง อัตลักษณ์ของโรงเรียนบ้านบาก เรียบง่ายเรียบร้อย เอกลักษณ์ของโรงเรียนบ้านบาก สิ่งแวดล้อมสวยงามบริเวณสะอาด มีข้าราชการครูทั้งสิ้น 5 คน ครูอัตราจ้าง 1 คน ครูธุรการ 1 คน นักการภารโรง 1 คน โรงเรียนบ้านบากบริหารงานโดย นายภัทราวุฒิโคตรเรือง ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ได้แบ่งโครงสร้างการบริหารดังนี้ การบริหารงานวิชาการ นางสาวรัศมีทัดวงศ์ การบริหารงานบุคลากร นายภัทราวุฒิโคตรเรือง นางสุวคน พิมพาเลีย การบริหารงานกิจกรรมนักเรียน นางจุลาศรีโคตร นางสาวนิตยาชัยนนท์ บริหารงานงบประมาณ นางสุวคน พิมพาเลีย นางสาวนิตยาชัยนนท์ การบริหารงานทั่วไป นางสาวนิตยาชัยนนท์ นางสาวปุณณดามกมูล โรงเรียนบ้านบากได้ดำเนินการจัดทำโครงการต่างๆ ตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดังนี้ โครงการโรงเรียนวิถีพุทธและโรงเรียนปลอดยาเสพติด โครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า โครงการการจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษแบบ English Bilingual Education หรือ EBE โครงการการจัดการเรียนรู้แบบ Brain Based Learning หรือ BBL ผลงานดีเด่นในรอบปีที่ผ่านมา